สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เกาหลีแล้ว คือแบบเร็วมากทุกคนวันนี้คือเครื่อง land นะคะ ถึงที่นี่ประมาณหกโมงนิดๆ คือเร็วกว่าเวลามากๆ แล้วเราก็ทำการนั่ง bus limousine นะคะ มาถึงประมาณ สี่สิบห้า นาทีสำหรับใครที่แบบอยากได้ climate card อะคือต้องมาซื้อที่โซลเท่านั้นยังซื้อที่ airport ไม่ได้นะคะ จะต้องชำระเป็น credit card หรือว่าเป็น cash ไปก่อนสำหรับการซื้อเอ่อ bus ticket ซึ่งอันเนี้ยคือใช้เวลาเร็วมากๆ การจราจรที่นี่ไม่ติดขัดเลยแถบตอนนี้เป็นแบบ อากาศช่วงเดือน June อะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเย็นนะคะ ตอนนี้ตอนเช้าแต่ตอนบ่ายยังไม่รู้ และเราก็มาอยู่ที่ย่านฮงแดแล้ว แล้วตอนเนี้ยเราก็กำลังจะเดินไปที่ที่พักซึ่งประมาณเกือบเกือบแปดร้อย เมตรนะคะ ประมาณ สิบสี่ นาที เดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันก่อนวันนี้มากับโยโกะนี่ คือเวลานี้แบบพวกแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะ พวกร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆก็คือจะมีแค่บางแห่งที่เปิดเท่านั้น แต่ส่วนมากก็คือยังไม่เปิดเลย ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงยี่สิบหกนะคะ วิธีการสำหรับเติม climate card นะคะ ก็คือเติมได้ที่ metro เลยแบบทุก station อันนี้เราก็จะเลือกเป็นแบบ three day pass นะคะ จะประมาณ หมื่น วอนก็ ทุกคนจะบอกว่า Stand Oil ที่เนี่ยคือถูกกว่าไทยหลักพัน แบบว่าอย่างของเราอ่ะที่ไทย สี่พันห้าร้อย ที่นี่ สามพัน คือแบบไม่จัดได้ยังไงก่อน แล้วคือแบบคนเยอะมากๆ ของเยอะไปมาที่เนี่ยคือห้ามพลาด Stand Oil ถูก ผ่านมาแล้วครึ่งวัน เออ ก็รู้สึกใช้ชีวิตมาทั้งวันแล้วนะรู้สึกอะคือคือขาเปรี้ยไปหมดแล้ว แล้วก็คือหมดไปแบบ เยอะมากอะทุกคน เหมือนไอ้นี่เลยอะ
ชีรามยอน
เหมือนมาม่า อืมคือเส้นนุ่มแบบนุ่มเป็นเส้นแบบมาม่าเกาหลีอะ หลังจากที่เรากินเสร็จนะคะ เราจะเดินเดินแถวนี้แหละ แล้วก็ด้วยความที่ใครที่มาแนะนำว่าต้องมาย่านซองซูเลย เพราะว่า คือทั้งแบรนด์เนมเครื่องสำอางต่างๆ อืม มันเยอะมากจริงและอันนี้ก็คือหินส์ นี่ จะเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่รู้ และอันนี้ก็จะเป็นช็อปฟรีนะคะ ด้านหลังเราก็จะเป็นอนุสรณ์ดีออ <laughs> เหมือนกับที่ไทย ประเด็นคือเจอร้านที่น่ารักอีกแล้ว เดินผ่านแล้วโยบอกว่าขอแค่เข้ามาดูสรุปเสียเงินจริง ไอ้คำที่ว่าของที่ต้องมีคู่กันเนี่ยดูคนเยอะมาก แล้วก็กลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเจ็บเท้ามากก็เลยต้องไปซื้อรองเท้าแตะที่เซเว่น แล้วก็อันนี้ไปแบบไปช็อปที่ Blue Elephant มานะคะ แล้วก็แบบหลายร้านเลย นี่ก็คือตอนเราเช็คอินเข้าที่พักแบบ ห้องไม่ได้แบบ ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะ เอาจริงอะสวยนะ แล้วก็ดูวิวค่ะ หนู นี่คือแบบวิวดีมากทุกคน แนะนำเลย Hotel The Designer ฮงแดนะคะ ก็คือที่เราไปเติมชาร์จพลังจากที่พักนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Olive Young ซึ่งจะบอกว่าคือของที่เนี่ยเยอะมากมีทั้งพวกวิตามินเอ่อสกินแคร์ต่างๆ มาร์คหน้าในตำนานที่เขาแบบ รีวิวต่อๆกันมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาช็อปนะคะทุกคน และเราก็มาที่ ตลาดข้างๆกับ เอ่อ แล้วอยู่ข้างๆกับสถานีอะไรนะมึง คงกิก ก็คือจะมีตลาดแล้วก็ ตลาดเล็กๆเนี่ยอุ้ยน่ากินอ่ะ เข้าใจแล้วทำไมคนเกาหลีถึงชอบกิน คือเป็นสตรีทฟู้ดที่อร่อยมาก มันเป็นเหมือนลูกชิ้นปลา อันนี้สั่งไก่มาด้วย คือแบบอร่อยมาก
I really want to do this.
เป็นย่านที่ครึกครื้นย่านหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วด้วยความที่ตอนเนี้ยเป็นวันอาทิตย์ด้วย แบบทุกคนดูดิ แบบมันตะการตาไปหมดเลยเหมือน feel ให้ให้ feel ถนนคนเดิน <laughs> ในในไทยอะแบบวันนี้นะคะ อันนี้เป็น day two วันนี้เราก็จะมา เดินหาของฝากแล้วก็เดิน ตอนนี้เราอยู่ย่านเมียงดงเนาะ นี่ก็จะเป็น outfit ทุกคน คือวันนี้เป็นเหมือนวันจันทร์แล้วคนที่เนี่ยเขาก็ทำงาน ซึ่งแบบที่ metro ก็คือคนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ ตอนนี้เกือบเที่ยงแล้ว แล้วก็ จะไปซื้อของ แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะมีไปทำสวยนิดหน่อย แค่นี้ค่ะแผนวันนี้ คือจะบอกว่าเมียงดงใหญ่มาก คือซองซูอ่ะจะเป็นที่ที่แบบเป็นตรอกซอกซอย แล้วก็มีแบรนด์เนม แต่ที่เนี่ยคือ มันเป็นแบรนด์แบบ ใหญ่อะทุกคน ด้วยความที่เรามาแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยมีร้านอาหารที่เจอเท่าไหร่ ก็เลยแวะมาที่มาร์ทนะคะ มาซื้อเป็น อันนี้แล้วก็กินเป็นนมโปรตีน ก็คือกินควบไปเลย เป็นมื้อกลางวันแล้วก็ เอ่อมื้อเช้า เพราะว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ ไปกินก่อน หลังจากที่เราไป อีสข้าวเช้าบวกกลางวันเสร็จนะคะ เราก็มาซื้อของฝากที่ Lucky Store ที่เมียงดง คืออันเนี้ยเป็นแบบสาขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็คนเยอะด้วยใครที่จะมาซื้อของฝากก็แนะนำว่ามาซื้อที่นี่เลย เพราะว่าตอนนี้ลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีซื้อไอติมมาด้วย อันนี้เราก็ไปซื้อของฝากกันมานะคะ คือหนักมากทุกคน เราหมดไปประมาณห้าหมื่นวอนห้าหมื่นสาม
ประมาณพันนิด
ใช่ มาค่ะ จบ เธอซื้อฉันซื้อแค่นั้นแหละ
ฉันซื้อเธอซื้อ
หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งกันมาแล้วนะคะ ก็คือแบบหมดเนื้อหมดตัวกันแบบฉ่ำเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูขึ้นคลิปให้ดู ปัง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  <laughs> โอเค แล้วเราก็จะซื้อเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะโย
ขนมปังปลา
ขนมปังปลาของคนแบบเป็นร้าน local มาก ไม่ได้ไปตามรีวิวใดๆ ไปเพราะความหิวจะมาชิมกัน อืม ยังไม่เจอไส้เลยอะ อืม เหมือนไส้ข้าวเหนียวดำ
นี่เปล่าถั่วแดงอ่ะ
เนี่ย เออ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนมืดแล้วกัน เราจะไปกินปิ้งย่างกัน หลังจากที่ไปทำสวยนะคะ เราก็มา อีท ปิ้งย่างเกาหลีกัน คือน่ากินมากทุกคน อันนี้คือแบบออกจากคลินิกเรามา อันนี้ย่านฮงแดนะคะ แบบย่านคนพลุกพล่าน แล้วก็ราคาก็ถือว่าโอเคเลย เพราะว่าร้านสะอาดแล้วก็เย็นด้วย แบบบรรยากาศดี อันนี้เป็นแบบข้างนอกนะคะ นี่ อันนี้เป็น day สุดท้ายที่เราจะอยู่ที่เกาหลีแล้วนะคะ วันนี้คือแบบแทบจะไม่ได้อัดอะไรเลยกินข้าวตอนเช้าปั้ง อันนี้คือวิวประมาณนี้ แล้วแบบ ตอนเช้าคือ ยี่สิบสาม องศา ตอนนี้เราเก็บของเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปทำสวยกันนะคะ วันนี้จะไปที่ซีเนียร์คลินิก คิดว่ามาเกาหลีทั้งทีเราจะไม่ทำสวยก็ไม่ได้ไงแก โอเค เดี๋ยวไปกัน อันนี้นะคะเราก็จะมาลงที่สถานีกังนัมอุ๊ยสะดุด <laughs> สะดุดรอบสอง อันนี้เราก็มาลงที่สถานีกังนัมนะคะ เราจะเดินทางออกสิบแล้วก็ตรงยาวไปเรื่อยๆเลย ไปเจอกันที่คลินิกค่ะทุกคน
เข้ามาที่นี่เขาก็จะให้น้ำแร่คนละขวดนะคะคือตอน
แล้ว
consult ไม่ต้องห่วงเรื่องภาษาเลยเพราะว่าเขามีล่ามภาษาไทยให้ค่ะอันนี้ขอเรียกว่ามุมเตรียมความพร้อม
มี
มีอุปกรณ์เช็ดหน้าล้างหน้าให้เราครบจบทำเองได้เลยหน้าเสร็จแป๊บๆก็โดนเรียกไปแปะยาชาละ
มี ครี
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
หัด
การแรกที่เราทำก็จะเป็น Exosome ห้า ซีซี ต่อด้วยรีจูรันค่ะ boost ผิวหน้ากันหน่อยจะบอกว่าหัตถการนี้แอบเจ็บนะคะ
จะ
คือพูดด้วยความจริงใจเลยแต่เพื่อความสวยเราทนได้
เลย เสร็จแล้ว
แล้วเราก็มาทรีทเมนต์หน้าแล้วก็มาร์คหน้าต่อ คือเพลินจนเกือบหลับอะทุกคน
ต่อ
อันนี้จะเป็นหน้าหลังจากที่ทำ exosome แล้วก็รีจูรันจะบอกว่ารีจูรันเจ็บมากแต่คือเดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือคุ้มแล้วค่ะมาเกาหลีครั้งนี้ได้ทั้งแบบช้อปปิ้งได้ทั้งแบบความสวย โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันก็คือสามารถไปดูรูปอัปเดตเราได้ที่อจอเลย นี่ เดี๋ยวต่อมาเราจะเดินทางไป airport และก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมตลอด สาม วัน เที่ยวที่เกาหลี ครั้งหน้าจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวต้องรอติดตาม บ๊ายบาย ไปละ